คือจริงๆเรื่องของแผนที่เนี่ยนะคะ มันยังเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อีกหลากหลายมากจนบอกไม่ถูกอะ่ะคือคนเรามันจะต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ตรงที่นั่นที่นี่อยู่ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ครับ อืม
อย่างแยก junction ที่บอกเนี่ยเป็นการระบุรายละเอียดลงไปบนแผนที่ที่ช่วยได้มากนะคะ
ครับ ผมระบุได้ด้วยนะว่าเมื่อเช้าฝนตก
ทำไมคะดูสภาพอากาศได้ด้วย
เอาก็คือ เราสามารถดูสภาพอากาศได้ว่าถ้าฝน่ตกคนกรุงเทพเราก็รู้อยู่ดีว่าถ้าฝนตกแปลว่ารถติด
นี ค่ะ
เผื่อเวลาสักนิดหนึ่งถ้าเรารู้ล่วงหน้าแล้วมันก็สบาย
นี่โอ้โห
ครับ
ต้องขอบอกว่าเริ่มไฮเทคตัวจริงแล้วเนี่ย
เดิมอะผมอันนี้สารภาพแบบตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมยังใช้วิธีการดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์อยู่เลยฮะคือผมใช้ความว่าไม่รู้เรื่องเลยดีกว่ากับเทคโนโลยีนะฮะคืออันนี้จากใจจริงเลยฮะ
อืมอืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมันก็มีความหมายว่ามันสามารถใช้งานได้ง่ายมากเลยด้วยสิคะ
ความหมายถูกต้องครับเพราะว่า พอรับเครื่องมาใช้เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
นะรับเครื่องมาลองใช้ดูผมก็มีความรู้สึกว่ามันจะยากหรือเปล่า
อืม
เขาก็อธิบายให้ฟังว่าวิธีการลองใช้งานมันจะเป็นยังไงอะไรต่างๆนานาพอลองใช้ดูปุ๊บเฮ้ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ
ค่ะ
มันก็ มันง่ายอ่ะ
ค่ะ
ใช้มือปลายนิ้วก็ได้ฮะเขี่ยไปเขี่ยมาสนุกก็สนุกสนุก
<laughs>
สนุกครับสนุกปุ๊บแล้วก็เข้าไปหาฟังก์ชันอะไรเงี้ยมันก็ง่ายพอมันง่ายแล้วก็ลองใช้ไปเรื่อยๆมันก็เลยเริ่ม